สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องArmchar Officialครับ เรามาดูอาหารดีกว่าครับ นี่ นี่พี่ชอบกินไอ้นี่ ดูพ่อค้าทำดีกว่า ใส่ไส้ ต้องรอให้ร้อนสักนิดก่อนใช่ไหม อ๋อต้องรอให้ร้อนสักนิดก่อน นี่ไส้ครับเพื่อนๆ นั่น ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใกล้จะถึงพันซับแล้วตอนนี้ นี่มันมีอยู่แล้วนะจริงๆพ่อค้าเขาทำใหม่ให้เลยของพี่ โอ้นี่มีมากับพ่อนั่นนั่น ต่อเลย ไส้ล้นทะลักเลยนะครับไส้อะ อ๋อ
ก็ พัด
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมบอกว่า
พัด ยังพัดให้มันเย็น
อ๋อพัดให้มันเย็นก่อนพัดให้มันเย็นก่อนนี่
ให้มันกรอบ
พัดให้มันเย็น จะทำให้ไส้มันอร่อยใช่ไหม
ทำให้แป้งมันกรอบมันจะได้แข็ง
ทำให้แป้งมันกรอบอ๋อ นี่ไป นี่ครีมนะ นี่ไส้ โอเคโอเคเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องArmchar Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย